สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ช่อง Mint 10 Coin นะครับ เราอยู่กันที่สถานีรถไฟฟ้าศูนย์วัฒนธรรมทางออก 3 วันนี้เราจะมาที่งาน Shoe Super Sale กันนะครับ โดยงานจะมีตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายน ถึงวันที่ 5 กรกฎาคมนะครับ ภายในงาน Shoe Super Sale นะครับ จะมีการลดราคาสินค้าถึง 70% นะครับ เรามาดูกันว่าภายในงานนะครับ จะมีสินค้าอะไรน่าสนใจ เราไปดูกันเลย
เรามาดูนะครับว่าพูม่าลด 50% เนี่ย เป็นยังไง มาดูที่พูม่าก่อน ราคาเดียว 1,250 บาท รองเท้าจะเป็นออกแนวรองเท้ากีฬาทั้งหมด ก็จะเป็นแนวเนี้ย ทรงแบบนี้ 1,250 บาทของ Sport World นะครับ ดู ทรงนี้สวยมากเลย ผู้หญิงออกกำลังกายน่ารักเลยกำลังดีเลยเนี่ย 1,250 บาท อ๋อ มีแนว street ด้วย พูม่าในแนว street ก็สวยนะ ดูดีด้วย
คู่นี้ราคา 2,520 บาทนะครับ
ชุดนี้ 1,750 1,750 นี่ไง ราคาน่าคบหา 1,750 จากราคาเต็ม 2,500 บาท อันนี้ 1,750 เหมือนกัน โอเคนะ มาดูพูม่ากันต่อว่าคู่ไหนเป็นยังไง รองเท้าแตะก็มีราคาเดียว 475 บาท ไม่เคยใส่รองเท้าแตะพูม่านะ นิ่มหรือเปล่า มีรุ่นนี้ ราคาเดียวหมดเลย 475 บาท นี่ครับ 2,250 ป่ะ เรามาต่อกันที่รองเท้าของ Under Armour นะ ดูโปรโมชั่นของเขานี้ นี่ อันนี้โซนลด10มาดูคู่นี้ดีกว่า นี่ คู่นี้ 1,791 บาท สวยอยู่นะเนี่ย Under Armour เนี่ย ให้ดูว่าเป็นยังไง ส่ง 1,791 บาท โอ้สีฟ้าอ่อนก็น่ารัก น่าจะเซลล์ราคาเดียวกันหรือเปล่า ไม่นะครับ 2,961 บาท 2,961 บาท มาดูสีนี้ ส้ม ส้มนี้นี่ 1,791 ลดเยอะอยู่นะ เรามาดูรองเท้าแตะต่อดีกว่า รองเท้าแตะก็มาเป็น ซื้อ 1 แถม 1 ซื้อ 1 แถม 1 Under Armour 690 บาท รองเท้าเตะเป็นแบบนี้เลย มี2สีนะฮะ สี เทากับสีดำ ซื้อ 1 แถม 1 ก็จะตกอยู่ประมาณคู่ละ 345 บาท โอ้ยนิ่มเลยนะ ดูดีกันเลยทีเดียว นี่ ดูคู่นี้ ของผู้ชายก็สวยนะ สีขาวนะครับ อยู่ที่ 1,600 1,611 บาท เอ้ยพื้นนิ่มนะเนี่ย ต้องดู สวย ใส่ออกกำลังกายดูดีเลย นี่ ดูคู่สีดำ เหลือเท่าไหร่ 1,791 บาท ใช้ได้ฮะ ถูกใจฮะ น่าใส่สบายฮะ ก็มาต่อกันที่ Adidas นะครับ ลดสูงสุดถึง 50% เราไปดูคู่ไหนว่าที่มันลด 50% บ้าง ก็จะเป็นสูตรเดิมเลย ซื้อชิ้นแรกลด 30 ชิ้นที่ 2 ลด 40 ชิ้นที่ 3 ลด 50 มา เดี๋ยวมาดูกัน ว่าคู่นี้เท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นลด20ลด 30 โดยตรงเลย สตาร์ทจาก 1,500 ลดไปอีก 30 ประมาณเหลือ 900 ดูดีอยู่นะ 900 คู่นี้น่ารักนะ มาดูชมพูเนี่ย คู่แรกเป็นลด 30 นะ ไม่มีราคานะครับ ไม่ป้ายอะไรเลย คู่นี้ 2,300 2,300 เนี่ย อย่างนี้เลย 2,300 ก็จะเหลืออยู่ที่ 1,500 ประมาณ 1,500 นะฮะ มาดู แนว สมิธนี่ก็ราคาก็เริ่มต้นเลย 2,100 บาท เหลือ 1,500 บาท ชิ้นแรกนะ ถ้า 3 ชิ้นนี้ก็ลดไปถึง 50 สวยงาม สวยงามเลย ดูดีเลย แล้วคู่นี้เนี่ย คู่นี้ 2,100 2,100 ก็ลด 30% ก็จะเหลือ 1,400 1,500 นะครับ สวยมาก ดูนะ อันนี้มันเรื่องสีทองอันนี้2,500 Go Go แบบ Global เนี่ยแนว นี้สีขาวนี่ครับ ใส่กางเกงยีนนี่สวยเลย 2,500นะครับ รองเท้าแตะ รองเท้าแตะก็1,500เหมือนกัน รองเท้าแตะ1,500นะครับก็ เหลือประมาณ900กว่าบาท900กว่าบาทก็นี่ก็ ดูดีอยู่ โอเคแล้วมีทรงไหนอีก แบบนี้ นี่1,500ใช้ออกกำลังกายนี่ก็ดูดีเลยทีเดียว สวยจัง ผู้หญิงที่แบบทรงแบบว่าวิ่งโดยตรงแล้วเนี่ย นะฮะ1,900ดูดีเลย วันที่ผลิต66ของใหม่ ไปดูสีที่มันโดนๆอ่ะ นี่สีม่วง สาวสปอร์ตตัวจริง สาวสปอร์ตตัวจริงนี่1,900ปีผลิตนี่ก็นี่เลย65เดือน10ยังไม่ถึง1ปีนะครับ ดีงามมาก พื้นถือว่า สโลละในการวิ่งได้สบายสบายนี่ สวยถูกใจเลยทีเดียว ราคาอยู่ที่ 2,200 บาท ผู้ชายใส่ดีนะใส่ได้ สวยเลยทีเดียวสีขาวคู่นี้สปอร์ตมาก สีนี้2,300 2,300นี่ปีผลิตอยู่ที่65กุมภานะครับปีที่แล้ว2,300มาดูชมพูสวยใส running เลยตัวนี้ running เลย เป็น responsive อยู่ที่ 2,500 บาท นี่ ปีผลิตอยู่ที่เนี่ย63ยังเหลือคู่นี้อยู่มาดูคู่นี้ดีกว่า คู่นี้ก็โซนเดียวกันนะ2,300เหมือนกันเนาะ2,300เหมือนกัน ปีผลิต65ปีที่แล้วครับ ใหม่ ถือว่าใหม่ผลิตในการปีใหม่ รูปลักษณ์นี่ถือว่า ดูดีเลยทีเดียว วันนี้ก็มาอยู่ต่อที่บูธ Heavy นะ ลดสูงสุดถึง 60% เนี่ย อ๋อสายรองเท้าทำงานนี่ต้องมาดูเลย ผมว่ามันใช้ทนอยู่นะ790ได้สไตล์แบบนี้อ๋อดูดีเลยอะ สไตล์ทำงานคนมาหารองเท้าทำงานผู้ชายนะครับมาดูที่นี่ก่อนเลย ราคาดี พื้นนิ่ม ตัวนี้มีอยู่นะ ถือว่า ใส่สบายเลยอะ ลดเหลือ790ราคาพิเศษไปแล้ว มีแนวสปอร์ตด้วยอ่ะ950สวยนะ พื้นถือว่านิ่มนะ สไตล์นี้ก็ดูใช้ได้150ถือว่าถูกนะครับ ผู้หญิงก็มี699นี่ รองเท้าแตะผู้หญิงนี่ราคา199ราคาเดียว ถูก บอกได้ว่าราคานี้คือ ดูดีดีงาม ถ้าเป็นแนวสปอร์ตนะครับ399เนี่ย นี่ราคานี้เลย เผื่อใครสนใจมาหารองเท้านะครับ เอสพลานาด รัชดา อันนี้เป็นรองเท้าแตะผู้หญิง599ราคาเดียว ดูเลยทรงแบบนี้นะฮะ ใช้ได้ไหม มันก็จะเป็นแนวนี้เลยนะครับราคาเดียวจริงๆ599 บาท มีเป็นออกรองเท้าพยาบาลด้วย นี่ ใส่สวยเลยทีเดียวชิ้นต่อไปนี่499 499นี้ขอดูพื้นหน่อยได้ไหม พื้นแบบนี้นะ ดูเป็นวัยรุ่นมาก น่ารักด้วย499นะจ๊ะ แบบก็จะมีอย่างนี้เลย ผมว่าสีเลือดหมูนี่สวยเลยนะ โอเคมาดูต่อวันนี้โซนรองเท้าผู้ชายบ้าง รองเท้าออฟฟิศ999นะใส่ทำงานก็ไม่น่าเกลียดเลย เป็นแนวออก ราคาเดียวเลยนะครับ599 บาท นี่ก็เหมือนกัน แบบเยอะ ดูโซนนี้กันบ้างดีกว่า790กันไปเลย หนุ่มออฟฟิศมาก ดูใส่แล้วดูแบบว่า จะเที่ยวก็ได้ ทำงานก็ดูดี ยิ่งอยู่ทรงนี้ เบาด้วยนะครับ ใช้ได้เลย ลด 60% นะ เหลือ 790 ต่อที่โซนรองเท้าผู้หญิงนะครับ นี่ 390 เลย เหมาะกับสาวออฟฟิศเลยจริงๆ มาได้นะครับ เอสพลานาดรัชดานะ 390 ราคาเดียว เหมาะกับสาวออฟฟิศอย่างจริงจัง เอสพลานาดรัชดานะครับ เรามาดูกันต่อนะครับที่ Skechers นี่ครับลด 60% เลย นี่มาดูกันว่า มีแนวไหนที่ถูกใจหรือเปล่า นี่เหลือ 1,790 บาท ดูดีนะ อันนี้ เหลือ 1,590 บาท โซนนี้เป็นโซนเนี้ย 1,590 ยาวๆไปเลย นี่คู่นี้ 1,390 โอ้โห โซนนี้สวย อันนี้ 2,090 บาท อันนี้ถูกนะเนี่ย 990 1,390 นี่รองเท้า running ของผู้หญิงเลย 2,090 บาท running สวยๆด้วย เบาด้วย เบามากด้วย นี่ครับ 2,290 แหวว ดูสีม่วงต่อ 2,590 เบาทุกคู่เลยจริงๆ เบามาก 2,690 ชอบยี่ห้อนี้ตรงความเบา เบามากจริงๆ เบาแบบว่าวิ่งเหมือนเหาะ 2,590 เหมือนกันนะ รองเท้าแตะด้วย อยู่เท่าไหร่ 790 790 ก็จะแบบแนวนี้เลย นี่ครับ 1,090 บาท เบา เบาจริงเบาจังรุ่นพิเศษ Demon Slayer ด้วย ที่ 690 บาท รุ่นพิเศษ Demon Slayer นี่คู่นี้อยู่ที่950 บาท เรามาดูกันต่อนะครับที่แบรนด์พีคนะครับ รองเท้ายี่ห้อนี้นี่คือ พื้นนุ่มจริงๆเข้ามาดูเลย นี่ อันนี้สุดจะอยู่ที่ 2,790 สวยอยู่ทีเดียวยี่ห้อนี้พื้นนุ่มนะ Peak Sport อันนี้เป็นแบรนด์จีนก็จริงนะครับแต่มันได้รับ นำเข้ามาโดยคนไทยนะครับ อันนี้ 2,470 สีแดงสวยเลย ขาว ดูรองเท้าแตะดีกว่า คู่นี้อยู่ที่ 1,250 บาท ถูกใจคู่นี้ 1,250 บาท อยากบอกว่าพื้นนุ่มนุ่มมาก นุ่มจริงจัง เล็งคู่นี้ไว้ 1,125 เนี่ย รับประกันพื้นนิ่มมาก ถูกใจเพราะความนิ่มมันเนี่ยแหละ มีสีโดเรมอนด้วย โคตรคิ้วอ่ะ โดเรมอนเนี่ยมี2สี ขาว กับ สีครีม แล้วก็มีเป็นรองเท้าแตะโดเรมอนเลยตรงๆอันนี้อยู่ที่ 1,430 บาท นี่ลดเหลือ 890 บาท ซื้อ2คู่เหลือ 1,500 3คู่เหลือ 2,200 ครับ4คู่เหลือ 2,800 โปรโมชั่นเนี่ยตามนี้เลย พื้นนิ่มมากยี่ห้อพีค ซื้อเป็นคู่นี่คุ้ม สวยด้วยโดยเฉพาะคนที่ชอบแบบมีลายนะฮะ ครับก็จบกันไปวันนี้นะครับกับงาน Shoe Super Sale นะครับที่เอสพลานาดรัชดานะครับ งานมีตั้งแต่ วันนี้จนถึงวันที่ 5 กรกฎาคมนะครับ ก็ใครสนใจก็แวะมาช็อปกันได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับสำหรับช่อง Mint 10 Coin ขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขครับ